สวัสดีค่ะอาจารย์กิ้กโหราโหรหน้าเด็กนะคะ อัปเดตดวงชะตาดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายในรอบ 12 ปี อันนี้อัปเดตของราศี ตุลค่ะ เรียนรู้ดวงดาวเข้าใจชีวิตหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้อย่างไรค่ะ อันนี้อัปเดตเฉพาะภาพรวมนะคะ จะให้เจาะลึกก็หาโอกาสมาตรวจดวงส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กค่ะ ราศีตุลนะคะ ใน 1 ปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสัชชะและอริ อริโคจรมาอยู่มรณะ สัชชะเป็นมรณะ หมายถึงการติดต่อสื่อสารในเรื่องธุรกิจการงาน มีปัญหา โปรเจกต์การงานมีปัญหา งานหดเงินหด เป็นช่วงที่คุณตกระกำลำบากมากที่สุดใน 1 ปีที่ผ่านมา แต่ก็มีมุมดี อริเป็นมรณะ ศัตรูที่คิดร้ายแพ้ภัยไป ด้วยบุญกุศลความดีที่คุณทำมา ราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุลม เป็นคนรักความยุติธรรม รักอิสระ ชอบความถูกต้อง ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง นะคะ ราศีตุล ดาวพฤหัสบดีที่มีดาวเจริญสัชชะและอริ จะจรจากภพมรณะไปสุภะ วันที่ 13 พฤษภาคม 2018 ส่งผลอย่างไร สัชชะอริไปสุภะ แก้ปัญหาแล้วมีลาภ แก้ปัญหาแล้วนำพามาซึ่งประโยชน์ในการงาน สัชชะสุภะจะได้รับการเกื้อช่วยเหลือเกื้อกูลจากบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องการงานให้ลื่นไหลประกอบกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะจากโคจรเป็นอริมา1ปีครึ่ง ปุตตะนำปัญหามาให้ต้องตามล้างตามเช็ค แต่ตอนนี้ปุตตะโคจรย้ายมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม คือดาวพระราหูเลข 8 โคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 18 ปีในราศีกุม เจอกับดาวพระเสาร์คู่โชคใหญ่ส่งผลให้โปรเจกต์การงานจะนำพาซึ่งเงินทองความมั่นคง ลู่ทางโอกาสประสบความสำเร็จ เงินไหลกองทองไหลมา มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาส ร่ำรวยและเป็นเศรษฐีจากบุญกุศลและงานที่คุณทำ นะคะ อันนี้คือการดูแบบภาพรวม ดาวพระฤหัสของคุณล่ะ ได้ตำแหน่งอะไร ดาวพระราหูละได้ตำแหน่งอะไร อันนี้ดาวพระราหูเจอกับดาวพระเสาร์ตามเป็นราหูพีคาวนะโชคใหญ่สันสา พระราหูจรต้องพระเสารา สุริยาต้องคูเป็นคู่คง ปุตตะคือโปรเจกต์การงานจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ และคุณจะมีการบูรณาการเกี่ยวกับ เอาธุรกิจของคุณมานำเสนอในรูปแบบสื่อโซเชียล ราศีตุลเตรียมเฮ รุ่งโรจน์ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะโคจรเป็นจังหวะจากโคน ในวันที่ 2 ตุลาคมอีกนะคะ อยู่ในเรือนกัมมะ ได้เป็นมหาอุดส่งผลให้งานจะรุ่งโรจน์ จะมีเกณฑ์มีบ้านใหม่รถใหม่ตั้งหลักตั้งตัวได้ค่ะ ต่อไปชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกนะคะ จากที่7ปีดวงชะตาตก ลักษณะเหมือนโดนยำใหญ่ มาหลายปีเหนื่อยมานานรู้สึกเหมือนเป็นราศีลูกเมียน้อย คุณเป็นคน introvert เป็นคนมีโรคส่วนตัวสูงไม่ ไปรุกรานใครจริงๆเป็นคนขี้เกรงใจด้วยซ้ำแต่ถ้าใครมารุกรานคุณคุณไม่ยอม คุณมีดาวอังคารประจำตัวคุณเป็นนักรบเป็นคนใส่ลุยใส่บู๊ถ้าใครมาแหย่มในพื้นที่คุณคุณก็ไม่ยอม ราศีพิจิกจึงเป็นคนที่ค่อนข้างรักใครรักมากจริงใจและคบคนยากราศีพิจิกเจอวิบากกรรมมาในช่วงที่อาจารย์บอก ก็คือ 2559 จนถึง 2567 เพิ่งดีขึ้นเมื่อปลายปีหน่อยๆคือ 67 ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งมีดาวเจ้าเรือนการเงินและปุตตะ โคจรมะเร็งจุดเกิดมา1ปี บุตรบริวาร นำพาโชคลาภมาให้ที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์แต่งงานแบบปุบปับฉับพลันมีบุตรบริวารแบบปุบปับฉับพลัน นะคะ ประกอบกับดาวพระราหูซึ่งมีดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรเป็นปุตตะแม้เป็นพิทุบาท มีจุดที่มีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารจบโปรเจกต์เก่าลงทุนแล้วไม่ก่อเกิดกำไร แต่คุณถอนตัวทัน ด้วยสติและปัญญาและบุญกุศล ทำให้คุณรอดพ้นโพยภัยมาได้ด้วยใช้ความเป็นดาวพระฤหัสบดี นะคะ ดาวพระฤหัสบดีของคุณจะโคจรย้ายจากปัตตนิที่เล็งจุดเกิดมามรณะจุดนี้ต้องน่าระวัง ตั้งแต่ 13 พฤษภาคม 2018 จนถึง 1 ตุลาคม 2018 ก็ให้ระวังเรื่องการลงทุน ระวังเรื่องของการโดนโกงหรือการโดนหลอกลวงมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นสงบ ความคิดและคำพูด นะคะ ส่วนในเรื่องของพระราหูที่โคจรมาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุจะมีเกณฑ์มีเงินก้อน จากบ้านรถยนต์ที่ดิน จะมีเกณฑ์ขายบ้านได้ขายที่ได้หรือจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านได้ซื้อที่สำเร็จ จะมีเงินก้อนมาจับจ่ายเพราะนั้นให้ระวังการลงทุน นะคะ มีจุดจังหวะที่ต้องระวังแล้วก็มีข่าวดีค่ะ นะคะให้ชะลอให้ช้าอีกนิดคิดอีกหน่อยไตร่ตรองก่อนโอน นะคะ ถือว่า มีมุมที่ต้องระวังจะแจ้งไปแล้วและมีมุมที่เป็นข่าวดีค่ะ ต่อไปชาวราศีธนู ราศีธนูดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวเป็นราศีปลายธาตุไฟคุณเป็นคนมีการวางแผนมีระบบระเบียบเป็นคนมีวินัยมีคนรอบรู้เป็นคน มีแพลนในตัวเองมีเป้าหมายแต่1ปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสของคุณ โคจรอยู่ในจุดที่ เป็นอริภพอริ มีอุปสรรคปัญหาสิ่งที่วางแผนไว้ไม่ลงล็อกลงตัวผิดแผนผิดเป้า คุณจึงค่อนข้างคิดว่า มันอึดอัด มันถึงทางรู้สึกเหมือนถึงทางตันหรือเปล่า แต่ไม่เลย ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ ดาวแห่งครุเทวะ ดาวแห่งบุญกุศล โคจรเล็งจุดเกิดในภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2018 และอยู่ไปถึง 1 ตุลาคม 2018 และมีจังหวะจะโยกย้ายเดี๋ยวจะมา อัปเดตอีกทีนึง ส่งผลดี บุญกุศลความดีนำพาลู่ทางโอกาสมาในเรื่องของการขยับขยายการงาน และดาวพฤหัสของคุณจะโคจรเดินหน้าไปอยู่ในภพมรณะเป็นมหาอุด ในวันที่ 2 ตุลาคม โปรเจกต์การงานจะนำพาความสำเร็จมาให้ นะคะ ลู่ทางโอกาสที่คุณทำไว้จะก่อเกิด ประสบความสำเร็จเห็นผลเป็นที่น่าพอใจ ประกอบกับดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสัตชะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีเจอกับดาวพระเสาร์ คุณจะได้มิตรในโลก ออนไลน์ จะได้รู้ทางธุรกิจในทางออนไลน์ที่นำพามาซึ่งประโยชน์ความมั่นคง ได้เจอมิตรใหม่ ได้มีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน และนำพามาซึ่งความรู้และรู้ทางโอกาสในวิถีอาชีพ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนและเสี่ยงโชค จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะ ชาวราศีธนู หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กิ๊กจะมาอัปเดต คลิปต่อๆไปให้คุณดูค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ๊กโหราโหรหน้าเด็กนะคะ อัปเดตดวงชะตาดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายในรอบ 12 ปี จากราศีพฤษภมาราศีมิถุน ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศี มังกร ก่อนจะรับฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะ การพยากรณ์นี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวม จะให้ชัดเจนเจาะลึกต้องหาโอกาสมาตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กนะคะ เพื่อจะได้ทราบลัคนาที่แท้จริงของคุณค่ะ ราศีมังกร ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนสัชชะวินาศ โคจรไปอยู่ในภพอริ ราศีมิถุน เป็นประเกษตร ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2018 สัชชะวินาศโคจรเป็นอริ สัชชะอริ ส่งผลอย่างไร ระวังให้ระมัดระวังหลังจากนี้ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2018 จนถึง 1 ตุลาคม 2018 ระวังมีปัญหากับครูบาอาจารย์ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณใช้สติ วางเฉยและอุเบกขา นะคะ เพราะดาวพฤหัสตรงนี้ ชี้ถึงบุญกุศลที่คุณทำมาหากคุณใช้สติในการแก้ปัญหาจะผ่านเรื่องราวปัญหามาได้ ส่วนดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ โคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 18 ปีเจอกับดาวพระเสาร์คู่โชคใหญ่ ในมุมดีก็คือคุณจะมีเกณฑ์มีเงินก้อนมาจับจ่ายใช้สอย หนทางโอกาสที่คุณลงแรงมาหลังจากที่เหนื่อยมา1 ปีครึ่งที่หาสตุ้งสตังมาก็ไม่ได้ใช้ต้องไปแก้ไขปัญหากับคนอื่นหลังจากนี้ตั้งแต่ 5 พฤษภาคมดาวพระราหูเจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่โชคใหญ่คือจะมีเกณฑ์มีเงินก้อน เงินจากการขายที่ขายบ้านหรือเงินปันผลเงินที่คุณ ลงแรงลง สติปัญญามาในหนทางอาชีพจะนำพามาซึ่งรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่มุมที่ระวังก็เตือนไปแล้วนะคะก็ขอให้คุณใช้สติ ในการดำเนินชีวิตค่ะชาวราศีมังกร ต่อไปชาวราศีกุม ราศีกุม เป็นราศีที่มีดาวประจำตัวคือดาวพระราหูดาวพระราหูคือเทพเจ้า แห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี เป็นเทพเจ้าแห่งความรักโลภโกรธหลงเงากรรม ในราวปี 2014 65 16 ชาวราศีกุม เหนื่อยท้อแท้อยากออกจากงานอยากเปลี่ยนวิถีอยากเปลี่ยนอาชีพ เหนื่อยเป็นช่วงที่คุณซ่อมตัวเองซ่อมบ้าน ซ่อมตัวเองเหมือนถึงดูแลสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลัน นะคะ รายรับน้อยรายจ่ายเยอะ แต่หลังจากนี้ ดาวพระราหูโคจรยกย้ายวันที่ 5 พฤษภาคมประกอบกับดาวพระฤหัสบดีโคจรยกย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคมส่งผลอย่างไรดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนในรอบ 18 ปีเจอกับดาวพระเสาร์คู่โชคใหญ่จะมีเกณฑ์อาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถแต่จ่ายแล้วนำพามาซึ่ง โชคลาภนำพามาซึ่งความมั่นคงที่ถาวร มีเกณฑ์ได้มรดกได้เงินปันผลได้เงินก้อน นับจากนี้ไป1ปีตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2518 จนถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ประกอบกับดาวพระฤหัสบดีซึ่งมีดาวเจริญกระดุมพระราพะ โคจรมาอยู่ในภพปุตตะราศีมิถุนเป็นปากเกษตร คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินมาลงทุน มีเกณฑ์ลงทุน ทำโปรเจกต์ธุรกิจการงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล จะนำพาความมั่นคงในรากฐานแห่งการก่อร่างสร้างตัวแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญานิดนึง ให้คุณกลั่นกรองว่าคุณจะ ลงทุนกับใครให้ศึกษาข้อมูลทำเอกสารสัญญา MOU ให้ดีก็จะมีเพราะว่าชาวราศีกุมจะมีเกณฑ์ผิดพลาดได้ นะคะมีเกณฑ์ที่จะไม่ละเอียดไม่ตรวจสอบมากพอค่ะ ต่อไปชาวราศีมีนนะคะ ใน1ปีครึ่งที่ผ่านมาดาวพระราหูกุมจุดเกิด วินาศมากุมจุดเกิด มีเกณฑ์พังจบ มีเกณฑ์ยกย้ายในเรื่องการงาน มีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สิน และเอกสารสัญญา ในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2016 จนถึง 4 พฤษภาคม 2568 แต่ดาวพระราหูซึ่งมีดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรย้ายจากจุดเกิดของชาวราศีมีนมาอยู่วินาศ ปัญหาต่างๆถูกแก้ไขปัญหาถูกคลี่คลาย จะเริ่มเบาขึ้น จะเริ่มมีทางออกหนทางออกมากขึ้น เพราะคุณมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่ชี้แห่งกุศลกรรมและความดีบุญกิริยาที่คุณทำมา ดาวพฤหัสของคุณโคจรจากราศีพฤษภในภพสัชชะ ไปอยู่ในภพพันธุตนุพันธุ ส่งผลให้คุณเอง มีเกณฑ์ จะ ริเริ่มในการสร้างบ้านใหม่ ย้ายที่ทำงาน ก่อร่างสร้างตัวใหม่ จะก่อเกิดประโยชน์จะมั่นคงมากขึ้น มีเกณฑ์ยกย้าย มีเกณฑ์เปลี่ยนที่หลับที่นอนบ่อยๆ เปลี่ยนที่อยู่ แต่ก็ต้องมีมุมให้ระวัง เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 19 พฤษภาคม ดาวพระเสาร์จะกุมจุดเกิดอีก ระวังผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลัน ในเรื่องของการซ่อมรถ ซ่อมบ้าน เพราะฉะนั้นให้คุณ วางแผนการอย่างดีๆทำประกันสุขภาพไว้ นะคะ วางแผนไว้พยายามอย่าเดินทางไกลมาก นะคะ วิธีแก้ดวงของชาวราศีมีนก็คือเปลี่ยนที่นอนย้ายที่นอนบ่อยๆ ปรับเปลี่ยน layout การนอนทิศการนอนจะช่วยแก้ไขแก้เคล็ดในจุดอับจุดปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กิ๊กจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปให้รับชมรับฟังกันอีกค่ะ